ให้ปุ๋ยให้น้ำนี่คือธรรมชาติอย่างเดียวครับ
ธรรมชาติ
โอ้10ปีนะ
ให้น้ำแต่ตอนนั้นเมษานี่เดือนเมษาตกแรงมาสิได้ให้น้ำตลอด
ครับ ครับ
โหดตลอดเป็นน้ำขะเมาะขะมานี่เฮาสิโหดตลอด
อ๋อครับ หาหน่วยเอาไปขายเบิดไปครับหรือว่า
เอากินเบิดลูกเอาไปปันอ้ายปันน้องกิน
กินเบิด อ๋อครับ
สองหน่วยเจ้าของได้กินสาม
อีสานบ้านเราขึ้นชื่อว่าด้วยความแห้งแล้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ผลผลิตเศรษฐกิจทางการเกษตรที่ปลูกได้ ก็มีแต่อ้อย ข้าว มันเนาะครับพี่น้อง ดินก็เป็นดินทรายซะส่วนหลาย เหมาะแก่การเพาะปลูก พืชที่ใช้น้ำน้อย อยากปลูกผลไม้คือทางภาคตะวันออกกับภาคใต้ ซึ่งสามารถปลูกทุเรียน เงาะ มังคุด เป็นพืชเศรษฐกิจได้ มื้อนี้อีสานบ้านเราได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะครับ ผมนายน้อยสิขอพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ไปเบิ่งไปชมกับต้นทุเรียนหนึ่งต้นอายุ10ปี อยู่อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พี่น้องอีสานบ้านเราเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าของมื้อใหม่นะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่2นะครับของทริปเที่ยวเบิ่งสวนทุเรียน ศึกษาหาความรู้ สร้างแรงบันดาลใจในการปลูกทุเรียนในภาคอีสานของพี่น้องบ้านเราเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้นัดหมายกับอ้ายดาบเสียงเนาะครับ อยู่หน้าบ้านเลานะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังฮอดหน้าบ้านเลาพอดีนะครับพี่น้อง
ฮัลโหลครับไอเสียงครับผมบ่กล้าเข้าไปแม่ญาติหมา เอาเดี๋ยวครับ อ๋อครับ เดี๋ยวครับครับครับผมก็เข้าไปแล้วผมถ่ายอยู่แถวนี้แหละครับ
หลังจากที่ผมโทรหาอ้ายดาบเสียงนะครับบ่ทันโดนเลาก็ขับรถมานะครับ มาท่าอยู่หน้าถนนใหญ่นะครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปเบิ่งต้นทุเรียนสวนทุเรียนอยู่ไสนะครับ ตามกันไปเลยเนาะครับพี่น้อง
ไปทางไหนครับ
สวนอยู่นี่ไปเบิ่งสวนสีสามพี่น้องเขาไม่เขาบ่เพราะว่าจะ ประสานหมู่ไว้แล้วแต่ว่าเจ้าของสวน ก็สิได้อยู่มั้งเขาคุยกันได้ดอกคนบ้านนี่แหละ ยาย ยาย ไปกันเลย มาเบิ่งทุเรียนงามเจ้านะ มาลองซ่องให้เบิ่งทุเรียนงามนี่ นี่เนาะ ปลูกพิมพ์ไว้ซื้อเนาะ อุ้ยสวัสดีครับ เบิ่งทุเรียนครับอุ้ย ทุเรียนงามเจ้านี่เนาะ เจ้าของสวนเมื่อละหน่อย เมื่อกินปลามาดิ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมนายน้อยช่อง Modern Farm เกษตรสมัยใหม่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียน พ่อแม่นสวนนะครับบ่ได้แท้ต้นทุเรียนหนึ่งต้น
ต้นทุเรียน
ต้นเดียวนะครับพี่น้องมาอยู่กับ คุณแม่ครับ
คุณเป็นนวล
คุณแม่นวลนะครับ
จ้ะ
คุณแม่นวลอันนี้บ้านได้ครับคุณแม่นวล
บ้านคำสว่าง
บ้านคำสว่าง
ตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
อำเภอ ครับ ต้นนี้ ได้จักปีแล้วครับคุณแม่
ประมาณ10 กว่าปี
10 กว่าปี ติดหน่วยบ่ครับปีนี้ครับ
ปีนี้ติด
ติดได้ให้ลูกจักลูกครับ
ได้ห้าลูก
หาลูก ได้ขายขึ้นได้กินครับ
เพิ่งปีเดียวได้กินจ้ะ
ได้กิน ปลูกมา10 ปีแล้วนี่ใส่ต้นพันธุ์ต้นน้อยหรือต้นใหญ่ครับ ที่ปลูกเห็นอยู่นะครับ
อันต้นน้อย
ต้นน้อย
จ้ะ
จาก
ประมาณ ต้นซ้ำนี่ละเอามาปลูกค่ะ
ครับ เป็นเขาเพิ่นมาขายให้บ่ครับ
แต่ก่อนอันบ่ซื้อมาแต่ตลาดแล้วเอามากินนะ กินแล้วเอาเม็ดมันมากา
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนก็อยู่ข้างพุ้น
ครับ
ลูกมันแล้วย้ายมาปลูกอยู่น้ำแดน
อ๋อ ครับผม ให้ปุ๋ยให้น้ำนี่คือธรรมชาติอย่างเดียวครับ
ธรรมชาติ
โอ้10 ปีนะ
ให้น้ำแต่ตอนนั้นเมษานี่เดือนเมษาตกแรงมาสิได้ให้น้ำตลอด
ครับ ครับ
โหดตลอดเป็นน้ำขะเมาะขะมานี่เขาสิโหดตลอด
อ๋อครับ หาหน่วยเอาไปขายเบิดไปครับหรือว่า
เอากินเบิดลูกเอาไปปันอ้ายปันน้องกิน
กินเบิด อ๋อครับ
สองหน่วยเจ้าของได้กินสาม
แซ่บบ่ครับรสชาติเป็นจั่งใดพอเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
แซ่บอยู่หวาน รสหวาน
หวาน
จ้ะ
ครับ
รสหวานรสกรอบ
กรอบหอมบ่ครับ
หอม
อ๋อครับผม
ได้กินกับข้าว
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กินเลยกินกับข้าว
คือปล่อยให้ต้นสูงนะครับแม่
จักบ่รู้ว่ามัน
ครับ
อันบ่รู้ว่ามันน่ะมากนะ
ครับ
แล้วปลูกเล่นซื่อๆ
ครับ อันนี้กล้าจากไหนแล้วก็
ใน
บ่ได้ตอนบ่ได้หยังจักอย่าง
ไม่ได้ตอน
บ่ได้เสียบยอดคือเอาไหนปลูกอย่างเดียว
มันในปลูกอย่างเดียว
อ๋อรอดมาได้เนาะเหลือต้นเดียวต้นปลูกต้นเดียวก็ได้กิน
เหลือแต่เดียวปลูกต้นเดียวคนได้กิน <laughs> เพิ่งจะมากอันปีนี่แหละ
<laughs> ครับ
ทุกปีมันบ่มาก
ครับ มีต้นเดียวบ่แม่นต้นน้อยๆเนาะต้นบักใหญ่นะครับ สูงอยู่นะครับ
ต้นใหญ่บ่นี่
ใหญ่อยู่ครับถือว่าสูงครับสมต้น
อ๋อ ยายว่ามันเล็กมันต้นเล็กว่ะใหญ่สุดเนาะ
ครับ ครับ บ่ได้ตัดอีกอย่างหนึ่ง
บ่ได้ตัดบ่ได้หยังบ่มีแหนงแต่ก่อนมันก็เป็นแนวซื้อขึ้นไปเลย
ครับ ครับ แล้วปกติเฮ็ดหยังครับอยู่สวนเนี่ยครับ
เจ้ารับจ้างไปหั่นแหละรับจ้างกรีดยางแก้ขี้เหยาะขี้ยาง
อ๋อ ครับ
มีผู้อันจ้างก็ ไปผู้บ่มีผู้จ้างก็บ่ได้ไป
ครับ
โดนๆมีเทื่อนึง
ครับ อันนี้ก็สวนยางของแม่บ่ครับ
ของหลานของเขาเจ้า
อันนี้ของหลาน ครับ
ของลูกของหลานหั่นแหล้ว
ครับ ดีใจเนาะปลูกต้นเดียวก็ได้กิน
<laughs> ดีใจอยู่
<laughs> บ่คิดว่ามันสิติดหน่วยเนาะ
<laughs> บ่จักว่าบ่คิดว่ามันจะเป็นหน่วย
สายพันธุ์หยังครับแม่รู้จักบ่ครับอันนี้
บ่รู้
บ่รู้เลย
บ่รู้เลยเจ้าผ่านหยังบ่รู้
ครับ สิเป็นหมอนทองเลยเนาะ
คือสิแม่นหมอนทองแล้วมั้ง
ครับ
อันนี้การควันมันน้อยๆเล็กๆบ่ได้ใหญ่เด้ฮะ
ครับ โอ้สูง ครับ ลูกหนึงนี่หนักจักโลครับแม่ที่ได้กิน
ประมาณโลกว่า
โลกว่า มีลูกหน่วยฮอด 2-3โลมีบ่
โล
มีหน่วยใหญ่บ่ครับ
หน่วยใหญ่หัน ย่านได้อยู่มีหน่วยนึงประมาณ2
ครับ อ๋อครับ โอ้ผู้ใดปลูกต้นเดียวนี่ต้องเบิ่งแม่ไว้เป็นตัวอย่างเลยเนาะ10 ปีก็ได้กิน นะครับใช้เวลาถือว่าใช้เวลาโดนเติบนะครับแม่เนาะ
โดนเติบหลายปีเติบ
นี่คือว่าปลูกจากเม็ดเนาะบ่ได้ปลูก
จากเม็ด
จากต้นเสียบยอด
บ่ได้โตะบ่เสียบยอดบ่ได้หันธรรมชาติเลย
ธรรมชาติปุ๋ยน้ำธรรมชาติก็ได้กิน
ปลูกเม็ด ปุ๋ยก็ธรรมชาติ
ครับ ครับผม
เพิ่งอันปุ๋ยซะมาใส่ตอนปีนี้ละปีมันดอกนี่ละ
ครับ อ๋อเพิ่งใส่ปีมันดอก
เห็นมันดอกเลยเอามาใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยใส่อันใส่ยางนี่นะ
ครับ ตอนดอกติดนี่ได้อันไปผสมมันบ่ครับหรือมันติดเอง
บ่ได้ผสมมันติดเอง
ติดเองเลย อ๋อออกดอกหลายบ่ครับตอนที่ออก
เต็มเลยน้ำงานนี่ทุกงานน่ะ
อ๋อ ครับ
จนสุดพี่เลย
ครับ
แต่โกกจนสุดเห็นเป็นเป่าเป็นเป่าเป็นเป่าอยู่
ครับ ครับ อืม งามคักเนาะ ต้นสูงต้นเดียวแม่สิปลูกอีกบ่ครับเนี่ยปีนี้ สิปลูกเพิ่มบ่ หรือว่าจั่งใดมีแผนที่สิปลูกบ่ครับ
อย่าปลูกมันบ่มีหม้องปลูกเด้
บ่มีหม้องปลูก
ดินมันแคบเลยแต่พอจะลมเหียนไปหัน
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ของเพิ่นดินเพิ่นนั่นนี่ก็
อ๋อครับผม
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเขาปลูก มากไม้มากตอกปลูกผักปลูกหยังกินนะ
ครับ
ปลูกข่าปลูกตะไคร้กิน
ครับ แม่ลองบอกคนอยู่บ้านเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดสิปลูกแบบแม่เนี่ยครับ พอแนะนำได้บ่ครับ
เขาเจ้าปลูกแล้วเด้ล่ะ
ครับปลูกกันเนาะ
จ้ะ
ครับผม
หลายส่วนเลยเด้
ครับ
อันทางในบ้านนั้นเพราะว่าเบียร์พันซื้อเบียร์มาก็ยังบ่ทันได้เอาออกปลูกก็มี
อ๋อครับแสดงว่าแถวนี้คือปลูกทุเรียนเริ่มหลายแล้ว
จ้ะ เริ่มหลายแล้ว
ครับ
ส่วนอยู่ข้างหันก็ได้กินแล้วมากแล้วเพิ่งมากปีนี้อันนั้นก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เพิ่งแต่ว่าของเพิ่นมันหลายต้น
ครับ
เพิ่นปลูกเป็นสวน
อ๋อครับ ของแม่ปลูกต้นเดียวก็ได้กินก็เจ๊งแล้วครับ
ต้นเดียวอันนั้นปลูกเล่นซื่อ <laughs> ลูกมันเอามาซ้ำเล่นซื่อ
<laughs> ปลูกเล่นซื่อ ครับครับ ครับผม
บ่รู้ว่ามันน่ะจะได้กินนะ
ครับผม
ปลูกเล่น
ครับ
ธรรมชาติ
ครับก็บ่มีหยังหลายนะครับคุณแม่ก็มื้อนี้ผมแน่นอนก็ขอบคุณคุณแม่หลายนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ๋อนี่นะครับเบิ่งหน่วย
บ่ได้ใส่ยาบ่ได้เอาบ่คิดว่าน่ะบ่เอาในปีนี้
ครับ
นี่
เข้าไปเบิ่งไกลๆกันนะครับ
ไปเข้าไป
ครับ อ๋อนี่นะครับ เป็นจังใดนะครับมันจังค่อยติดดอกพอได้ผสมมีหยังบ่ครับผสมปัดดอกบ่ครับหรือว่า
บ่ได้ผสม ฉีดยาธรรมดาเลยเพราะว่าคิดว่าน่ะบ่เอานะคิดว่าต้นยังบ่สมบูรณ์
โอ้บ่เอา ครับ
หมู่เขาแนะนำมาว่าต้นยังบ่สมบูรณ์อย่าเพิ่งเอาซั่น
ครับ
เดี๋ยวปีที่5ค่อยเอาหั่นนะปีหน้านี่แหละ
ครับ ครับ
เริ่มเอาใหม่ซั่น